สวัสดีครับ สวัสดีครับผู้ชมครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยครับ
ยาวอ่อนควาย
ผมจะมาสอนเสื้อย้อมสีกันแล้วมั้งแล้วมั้งครับ นี่นะครับ แล้วก็เอาชุดเกราะอะไรมาก็ได้นะครับ แล้วก็นี่ครับ คุณจะเลือกลายไหนก็ได้นะครับ ผมเลือกลายนี้ครับ จะทำตามผมก็ได้นะครับ คุณคุณจะเลือกสีไหนก็ได้ครับ สีอันนี้สีเขียว อันนี้สีขาว
ไม่น่าจะเก่งเลย
สีม่วง พอสีม่วงนะครับ มีสีแดงด้วยนะครับ ตามจริงนะครับสีแดงเอ้ยพอสีแดงให้ทุกคนดูกันก็ได้ครับ
วันนี้ผมมา ผมคือ
ดูนะครับ
เอ
นี่ครับ
ผมจะมาสอน
ครับเตรียมของประมาณนี้นะครับทุกคน ใครอยากทำเสื้อย้อมนะครับทุกคนนี่ครับ ใส่หมวกไปปุ๊บ ใส่นี้ครับ แล้วก็ใส่นี่เห็นไหมครับทุกคน
ถ้าอยากให้มีเอฟเฟกต์
เห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
พวกระเบิด
เออมีดทำพวกดงพวกดาบธนูทำไม่ได้นะครับทุกคน ทำได้แค่ชุดเกราะนี่นะครับ ทุกคนนี่ นี่ นี่ครับ ถ้าทุกคน enchant เดี๋ยวแป๊บนึงครับผม คุณจะ enchant ไปไหนกันก็ได้ครับ แต่ผมเรา enchant ให้ทุกคนดูก่อนแป๊บนึงนะ นี่ครับแป๊บนึงครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับทุกคนเนี่ยถ้าถ้า enchant ใช่ไหมครับทุกคน จะสีสีจะขึ้นง่ายขึ้นครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวดับเบิลจับจับจับนี่มาครับทุกคนนี่เป็นไงครับนี่นะครับนี่ครับ คนดูไอเอ่มวงวงจุดๆนะครับ ทุกคนดูนะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้ครับ ผมก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับทุกคน ขอลาไปก่อนนะครับทุกคน ผมครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ติดตามด้วย ขอบคุณครับฟู